เป็นเข้าข้างในแล้วไปดู โอเค
สวัสดี
พร้อมนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
กระเถิบเข้ามา
ลาซานะลาซา
โอเคกระเถิบเข้ามาใกล้ๆโต๊ะหน่อยนึง
โอเค
โอเคค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจินนี่นันนิชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจน่าแองเจลิน่าค่ะ
สวัสดีค่ะเรเน่บรอนิก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวทันทิพย์ค่ะ
เป็นยังไงในที่สุดก็มาถึง Final EP
ก็จะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากอะคือเหมือนแบบเราเพิ่งถ่ายแล้วอยู่ๆก็แบบ
จบแล้ว
เออ ก็เลย คือ ด้วยความที่ว่า first episode อะมันเป็น scope ที่เล็กแบบหมายถึงว่า เล็กกว่านี้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็คืออบอุ่นแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เพราะว่าเราก็ได้เลื่อน scope มาใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วเราก็เกิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรปรากฏการณ์เนาะ <laughs> คือจริงก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาอยากดู last episode เยอะขนาดนี้
อ่า
ซึ่งบัตรเราก็ขายหมดภายในแบบประมาณ
เร็วอ่ะเร็ว
ไม่กี่ชั่วโมงเองเออเป็นยังไงบ้างพี่จินนี่เป็นยังไงบ้าง
ชั่วโมงหนึ่งป่ะพี่ใช่ก็รู้สึกแบบ
ก็ คือใจหนึ่งอ่ะก็ดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนแบบในที่สุดเราก็ได้เจอทุกคนแล้วก็มันก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วเนาะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ใจหายเหมือน
อืม
อืม
กันเพราะว่าก็ไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะแบบทุกวันเสาร์ต่อไปอาจจะเหงานิดนึงแต่ก็ไม่เหงามากหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเรามีอะไรเสิร์ฟให้
อืม
เออ
เรื่อยๆ
เออ
ใช่แต่ว่าเมื่อคืนก็ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะพี่มิวเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึก ดีใจแทนน้องๆมากๆ แล้วก็เจอแม่ๆเทรนกันแบบโหนี่รู้สึกว่า เฮ้ยเขาเก่งกันมากที่
อืม
เห็นขึ้นเทรนเป็นเลขตัวเดียวตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่แล้วก็ ดีใจที่มาถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็ แอบใจหายที่ต้องบอกลาตัวละคร
อืม
แต่ก็ ดีใจดีใจค่ะ
อ่า
ก็นั่นแหละมันก็แบบ
เรเน่เป็นยังไงคะ
รู้สึกยังไงคะคุณ
ก็
เพราะว่า2 วีคที่ผ่านมานี้คุณแบบว่าเป็นที่ฮิวใจให้คู่เขาตลอดเลยนะ
เขาร้องไห้
ใช่ก็ รู้สึกเหมือนหุย EP นี้เราแบบอเวนเจอร์มากๆ <laughs> ก็รู้สึกตื้นตันใจค่ะดีใจที่มีแฟนๆ <coughs> ดีใจที่มีแฟนๆชอบซีรีส์พิษรักเยอะขนาดนี้ดีใจที่ทุกคนแบบ
อือหือ
support น้องๆของหนูแล้วก็ support แบบบ้านเราขนาดนี้ ก็ตื้นตันใจมากๆแล้วก็แบบ พอเข้ามาตรงนี้เราเห็นแบบทุกอย่างแล้วก็รอแค่เวลาที่ทุกคนจะเข้ามาเพื่อแบบทำให้มันเป็นending ที่สมบูรณ์
อืม
ใช่
อ่ะจินนี่เจน่าวันนี้เรามีโชว์อะไรมาให้แฟนๆหน่อย
อืม
เราก็มีเพลงซีรีส์มาลองให้แฟนๆฟังค่ะก็
เออ
จะเป็นเพลงอะไรต้องรอก่อน
ใช่มันก็เป็นเพลง
ใช่เดี๋ยวมันจะไม่สนุก
เข้ากับ mood นี่แหละค่ะก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ดูว่า มันจะ จบด้วย mood อะไร
แต่ก็มีเพลงเซอร์ไพรส์นะ
เออ
มีโชว์เซอร์ไพรส์อยู่แต่
ใช่
ค่ะ
ว่า คืนนี้แหละเดี๋ยวก็จะได้ชมกัน
อ่ะ เอาเราพูดถึงที่ผ่านมาเนอะ8
ใช่
9คือแฟนคลับ ตับไตพังไปหมดแล้วน้ำตาไหลคนพวกคุณ
ค่ะ
react เองก็ยังร้องไห้
ใครร้องไม่มี
ก็
ไม่มี
<laughs> อ่ะยังไงซิมันเป็นยังไงซิ อ่ะ
คือ
เอาเริ่มจากใครดีเริ่มจากพี่หมอเปรมก่อนไหมคะเป็นคนที่ตัดทุกสิ่งอย่างเลย
ค่ะ อ่าก็ คือเราก็ตัดเขาเพราะว่าด้วยปัญหาทางบ้านเนาะแบบว่าเราก็ไม่ได้อยากจะตัดหรอกแต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่า EP 9เศร้าเศร้าจริงๆแต่ว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ อาจจะต้องเตรียมทิชชู่เตรียมเพื่อนข้างๆคอยปลอบหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องคอยลุ้นกันค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็ รู้สึกว่าเราได้เห็นใน part ที่เราอยากเห็นไปเยอะแล้วเนาะแบบตอนที่ถ่ายกันนะคะซีนดราม่าตอนนั้นเขาบอกให้เล่นก็เล่นแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มีเวลามานั่งเช็คหลังกล้องหลังมอเลยว่าแบบมันจะเป็นยังไงก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแบบการแสดงครั้งแรกของพวกเรามันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าโดยรวมแล้ว พอดูแล้วมันก็มันก็ภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคแบบ our hard work pays off เนอะ ใช่ค่ะ
เจน่าล่ะ
แต่เจก็รู้สึกว่า ดีใจนะคะ เพราะว่า คือ ในซีรีส์อะเจกับพี่เจนนี่ต้องร้องไห้อยู่แล้วแหละมันเป็นไปตามบทแล้วก็เป็นไปตาม
อืม
direction อะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าพอเจเห็นคนที่ดูซีรีส์เราแล้วเขาอินตามแล้วเขาร้องไห้อะ มันเลยทำให้เฮ้ย สิ่งที่เราทำอะ คนเขาเหมือนแบบ เขาเชื่อในสิ่งที่เราเล่นจริงๆเหมือนกับที่เราเชื่อในบทละคร แต่ซึ่งกลับกลายเป็นว่ามีแบบคนดูที่ร้องไห้อะ กลับกลายเป็นว่าเจไม่ได้คือเจก็ดีใจนะที่ทุกคนร้องไห้แต่คือหมายถึงว่า <laughs> เข้าใจว่าคือหมายถึงว่าเจดีใจที่ทุกคนแบบได้รับสิ่งที่เจส่งไป
อืม
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ
สื่ออารมณ์ถึงทุกคน
มัน ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แบบเห็นคนแบบอินตามอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ คนเขาเชื่อในสิ่งที่เราเล่นแล้วก็รู้สึก happy กับการที่คนดูได้รับสิ่งที่เจแบบพยายามฝึกฝนที่จะแบบส่งให้อะไรเงี้ยเพราะว่า เราใช้เวลากับซีนแบบดราม่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เจว่ามันคือ part ที่ยากที่สุดในเรื่องนี้เลย เพราะว่า คือหนูถ่ายกันแบบ continue 2 ชั่วโมงอะค่ะ ในฉากฉากเดียวอะไอฉากยื่นแหวนอะ เราก็ต้องร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนแบบ ไม่มีน้ำตาแล้วอะแล้วกลับกลายเป็นว่าที่ทุกคนเห็นฉากต่อไปที่หนูออกที่จะเดินออกมาจากประตูแล้วจะก็ล้มตัวร้องไห้อีกอะ เจก็ยังต้องร้องต่ออีกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ทำให้เหมือน เจว่าด้วยแบบ story ที่ถ่ายอะหมายถึงว่า ทุกพื้นที่มีเรื่องเล่าอะนึกออกไหมคะ <laughs> ทุกสถานที่มีเรื่องเล่า แต่ว่าพอเจเห็นตัวเอง คือเนี่ยพวกเนี่ยเขาก็จะดูแล้วร้องไห้ใช่ไหมแต่เจเป็นคนที่ดูผลงานตัวเองแล้วก็คิดว่าคือมันไม่ได้เป็นการติตัวเองหรอกนะคะแต่คือหมายถึงว่าเจดูแล้วเจก็ดูว่า เจต้องปรับตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าเจควรแก้ไขอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เจเป็นคนตั้งใจดูมากในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะดูรายละเอียดของตัวละครนั้นๆอะว่าเจจะแก้ไขอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วตอนดราม่ามันเกิดเรื่องราวแบบค่อนข้างที่จะเยอะ คือเจร้องไห้เจร้องไห้มาแล้ว2 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วเจก็ร้องไห้ไม่ออกแบบไอฉากที่จะต้องร้องไห้หนักๆอะ มันเลยกลับกลายเป็นว่า ผู้กำกับกับพี่นกแล้วก็ acting coach อะ คือเขาก็ต้องใช้งัดวิธีที่แบบ เอาอย่างอื่นมาเล่นอะนึกออกไหมคือให้เขาให้เจต้องแบบร้องไห้ให้ได้สิ่งที่ทำก็คือ
อ่ะ
แบบอันนี้ก็แบบอันนี้เราก็เกิดการขอโทษกันแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> แต่คือหมายถึงว่าครูอ้อก็แบบ จับเจออกมาใช่ไหมเขาเห็นเจแล้วว่าเจพยายามแบบ เอาทุกอย่างขึ้นมาแล้วในชีวิตแต่มันก็ยังไม่ได้เพราะมันหมดไปแล้ว เจเขาก็เลยใช้การที่แบบจับขึ้นมาแล้วก็พูดว่าแบบเนี่ยคนทั้งหมดเนี้ยรอเจน่าอยู่คนเดียวนะ ถ้าเกิดจะร้องไม่ได้เขาต้องเสียเวลากันไปอีกเท่าไหร่ เราพูดดังมากทุกคนก็คือแบบตากล้องก็คือมองหน้าเจแล้วแบบ
<laughs>
<laughs> เราคก็สั่ง3 2 1ร้องให้ได้นะถ้าเกิดร้องไม่ได้ก็กลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจเปิดนั้นมา เจก็ร้องเลย <laughs> เจร้องไห้สรุปแล้ว ฉากนั้นใช้ได้ แต่ว่าหลังจากที่เขาคัดอะ จะหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยคราวเนี้ย <laughs> จะหยุดร้องไห้ไม่ได้แต่นั่นแหละค่ะมันก็เลยเหมือน
อืม
มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเพราะว่า acting แบบเพราะว่าครูอ้อก็อยากให้เจที่จะร้องไห้ได้เขาก็คงสรรหาวิธีช่วยเจแบบ ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เข้ามาขอโทษแล้วเขาบอกว่านี่มันคืออีกหนึ่งวิธีที่แบบ
อืม
ในไฟไหม้ขนาดนี้มันแบบต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่เจก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะเจก็รู้สึกว่ากลับกลายเป็นว่านี่แหละเจก็เลยรอดูฉากว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่มิวล่ะหลายคนบอกว่าอยากมีเพื่อนแบบหมอโบมากทั้งไฟทั้งช่วยทั้งทุกสิ่งอย่าง
เออขอแก้ข่าวกันนะคะไม่ได้เจ้าชู้ค่ะ
หมายถึงอะไรชีวิตจริงหรือว่า
หมอโวค่ะ
อ้าวแล้วชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็เป็นคนดีค่ะ ขอแก้ข่าวก่อนรักพี่สิตาคนเดียวค่ะ
ห
ใช่เพราะว่า
เออ
า
ใครเจอหน้าก็ อย่างนั้นไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
เออเออ
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นยังไง
ใช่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 
เป็นยังไงกับครั้งนี้กับบทบาทหมอโบหลายคนก็คือชมมากยิ่งมองช่วงท้ายๆนี่คือแบบว่าปลอบใจเพื่อนสุดตัว
ก็ โอ้
มันเป็นบทเนาะมันเป็นบท
ก็ มัน
มันเลยต้องเล่นตามเป็นบท
ยังไงสิพี่มิว
ให้ react เป็นคำตอบได้ไหมเพราะว่าแบบเออด้วยความที่เรา เจอบทเออบทเรามันก็ยากแต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าของน้องใช่พอเรา เออเอาเป็นว่าดีใจแทนน้องที่ใช้แสดงออกมาได้ให้เราเสียน้ำตาได้
ไม่แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นไปตามหมายถึงว่าคู่พี่มิวพี่เน่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ตัว pop up ตัว pop up ที่ทำให้ฉากฉากหนึ่งมันแบบนึกมัน complete อะ
อืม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 
นึกออกใช่ปะมันเลยก็ มันเลยโผล่มาในแบบ มันเลยจะเป็นซีนที่ secret อะไรเงี้ยเช่นแบบฉากเช็ดผมอะไรเงี้ยมันก็จะออกวุบแบบ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่าใช่
เกิดอะไรขึ้นคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออมันจะเป็น feel นั้น
มันจะมีความหมายของมันแบบ
อ่ะ
เออ
ทุกๆทุกๆซีนอ่ะมันจะเหมือนพอเราให้คำปรึกษาเขาใช่ไหมคะ
อืม
เรามันก็จะคัดมาที่อ้าวแล้วคุณล่ะคุณ practice what คุณ preach หรือเปล่าแบบแล้วตัวคุณล่ะคุณทำยังไงแบบหรืออย่างเช่นแบบฉากแบบ ง้ออย่างเงี้ยที่เราแบบเฮ้ยมันไม่ได้อยู่จะมาแบบรอเป็นวันใน
อืม
อืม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 
การง้อไม่ได้อย่างคู่เราอย่างเงี้ย ซีไม่ถึงแบบ5 นาที เราก็ง้อกันแล้วเราก็เหมือนแบบก่อนที่เราจะไปแนะนำเขาอะตัวเราเองก็ต้องเหมือนมีแบบประสบการณ์อะไรอย่าง
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
ใดๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เฮ้ยแต่ว่ามันยากตรงที่
เราก็
มิวอ่ะเป็นคน <laughs> คือไม่เหมือนหมอโบเลยใช่คือหมอโบจะให้คำปรึก
ไปถึงอะไรคะเจ้าชู้หรือว่าอะไร
เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเขาบอกแล้ว
อ๋อ
เป็นคน
บอกว่าไม่เจ้าชู้แก้ข่าวแล้ว
เป็นคนซึน
เออเหมือน เราจะเป็นเพื่อนที่จะไฟแทนเพื่อนจะแบบ เหมือนหาคำปลอบนะ มิวจะไม่คือมิวจะแบบ เหมือนจะไม่ได้พูดคือจะเป็นคนพูดให้คำปลอบเพื่อนหรือว่าให้กำลังใจเพื่อนไม่ค่อยเป็น ใช่ใช่จริงๆแล้วจะเป็นคนให้กำลังใจ
เราเป็นคนนิ่งเหอะเราไม่ค่อยไม่ทันอะไรใช่ปะ
เออ ทันแต่ว่า
อ่าทันอยู่เนาะ
ไม่ทันเจน่าคนเดียว
เฮ้ยเราตีกันแค่ในเรื่องพอ
ไม่ทันเจน่าคนเดียว
ไม่แต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบถึงบางทีเขาอาจจะแบบไม่ใช้คำพูดในการแบบให้กำลังใจแต่เขาก็จะมาแบบ
เออจะเป็นคนให้ใช้
หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆอืม
ใช้คำพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะอืมจะแบบไม่เป็นไรนะอยู่
เออ
ข้างๆอะไรอย่างนี้
ยังไงหลายคนก็บอก
ใช่
จะ
อิจฉามากหมอโบนี่คือมีพี่จิตางทั้งสวยทั้งดุทั้ง แบบทุกอย่างเลยเออ ยังไงคะเรเน่
ก็ ดีใจมากๆที่ได้มารับบทพิสิตาเพราะว่าตั้งแต่ อ่านบทแล้วก็ตั้งแต่รู้ว่าได้เป็นแบบตัวละครของพิสิตาก็คือแบบ happy มากๆเพราะเราอ่ะอยากทำความรู้จักกับเขาเราอยากรู้ว่าแบบ เขามีความเป็นมายังไงเขามีทัศนคติกับอะไรหลายอย่างยังไงแบบเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจสำหรับเรามากๆแล้วพอเราได้มารู้จักเขาจริงๆก็ เดี๋ยวไว้ค่อยคืนตัวละคร
ขอเก็บไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยส่งตัวละครกลับใช่เพราะว่าเหมือนมี
เก็บไว้ก่อน
special relationship กับพี่สิตามาก
Feedback ดีขนาดนี้มันจะต้องมีอะไรอีกแล้วหรือเปล่าเริ่มจากคู่จิน นี่กับเจน่าก่อน
มีอะไรเนี่ยคือหมายความว่าอะไรคะ
มีอะไรหมายความว่า
หมายถึงว่ามันต้องมีอะไรต่อจากนี้แล้วหรือเปล่าผลงานอะไรอย่างนี้
อ่า
พูดได้เลยปะคะ
เอ้ย spoil นิดนึง
หนูพูดจริงนะคะ
เขา
ใจเย็นนะ
จะบอก line up ผมแบบวันเดือนปี
เจน่าเดี๋ยวเข้าห้องดำหมด
อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค
คือมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะตามหลักแล้วเนาะเพราะว่า มันก็ต้องแบบต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือจะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมีแต่จะว่าสิ่งที่ มันแบบ อยากให้ทุกคนแบบที่ทุกคนรออ่ะมันคงเป็นเรื่องอะไรแล้วมันจะเป็นบทแบบไหน มันจะเป็นหมอกับคนไข้อีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะเปลี่ยน
ไปละ
กับคนไข้
ไปห้องดำกันอีกแล้ว
อ๋อจะเป็นใครนะอ๋อ
เป็นนักแสดง
นักแสดงนักแสดงนักแสดง
นักแสดง พอดีค่ะ ช่วงนี้เป็นคนไข้
เรานอนอยู่ในห้องนะรออยู่
ตอนนี้เป็นคนไข้อยู่
คืออยากให้ทุกคนรอลุ้นดีกว่าค่ะว่าบทของเราอ่ะเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน
ใช
แบบเราจะได้รับบทอะไร
่ อ่ะอาจจะเป็นจินเจหรืออาจจะเป็นเจจิน
หรือว่าเขาจะ ยังไม่จบเนาะเรื่อง
อ่าโอเค
ทุกงานเลยตีทุกงาน
ไม่เราก็ดักเขาไว้ก่อนไงถ้าเขาถามก็บอกว่าอันนี้ก็อาจจะต้องรอลุ้นเออ
อ่า เออ
ค่ะแล้วก็รวมถึงแบบ การได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ในซีรีส์เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ เฮ้ย
เออ
มันจะ
อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เอออะไรอะไรฟ้าฟ้าเออท้องฟ้าสวยดีนะ
เอ้ ยไปกันหมดแล้วตอนเนี้ย
แฟนเจอ
อ่ะพี่
เออค่ะ
แฟนอะไรนะแฟน
แฟนเจอ
เออ
To meet you นะคะ
ใช่ค่ะ
พี่มิวกับพี่เน่นะคะ
ก็ของเราเหมือนที่เจน่าพูดเลยค่ะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละมันต้องมีอะไรเพราะว่าเราก็
อืม
แต่ว่าคุณจะมีแบบ
เดี๋ยว
อ่า
ก็
มันจะต่อกันหรือมันจะเป็นอีกอย่างหรือมันจะยังไงก็ไม่รู้
ยังไง
ก็ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่สถานที่ไหนกันเนาะ
ก็ไม่รู้ เออไม่รู้ว่า
บนฟ้าหรือบนถนนหรืออะไร
หรือว่ากำลังแบบลอดอุโมงค์
เหนือ
หรือว่าจะเป็นแบบ
อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ภาคภาคไหนอะไร
เฮ้ย
ให้อันไหนพี่เน่
ใดๆ
spoil หน่อยสิ
spoil อะไรคะ spoil
spoil ไม่ได้หรอกถ้าเราพูดมันก็หลุดหมดอ่ะก็ให้
อืม เขาจะ
หลุดก็ได้หลุดก็ได้เนาะ
แม่ๆและแฟนๆ
เราก็รู้กันแค่นี้ก็พอ
สปอยสปอย
ไลฟ์อยู่
อ๋อไลฟ์อยู่
ให้อะไรให้เวลาเป็นคำตอบเหรอเลย
spoil ว่าแบบ เป็นคนชอบคนซึนซึน
ฮะ
อืม
หมายถึงบทหรือเราชอบหรืออะไรนะ
อาจจะเป็นเอออาจจะเป็นแบบตัวละครอาจจะเป็นแบบอะไรอย่างอะไรยังไงไม่รู้เหมือนกัน
เออ
หรือ
ทำอาชีพอะไรคะ
เอ้ยเธออย่าไป
อาจจะเป็น
อ๋อ
spoil เขา
อาจจะเป็นอาจจะ
ทำหลายอาชีพอยู่
เจน่า
อาจจะเป็นหมอเหมือนเดิมก็ได้นะ
เพื่อนแบบ
เออ
เราอาจจะเป็นคนไข้ก็ได้รอบเนี้ยเราไม่เป็นหมอแล้ว
หรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็น
เป็นไข้ผมเป็นแล้วครับคนไข้อ่ะไม่ต้องเป็นแล้ว
หรือว่า
ขอเป็นอีกคน
หรือว่าจะเป็นเพราะรักต่อ อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่รู้หรือว่าจะเป็นอีกเรื่องนึง
พอแล้วค่ะ พอดีกว่าคำถามต่อไปค่ะ
อ่ะ อ่ะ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 งั้น
เดี๋ยวมันจะเลยเถิดกันไปมากกว่านี้
หล่อเจน่า น่าจะไปตั้งนานแล้วแหละ
เดี๋ยวหลุดหมดแล้ว
อ่ะให้แต่ละคนขอบคุณแฟนๆหน่อยสิที่แบบสนับสนุนจนวันนี้เรามาถึงภาวลัยแล้วก็โซเอาด้วยอ่ะเริ่มจากพี่มิวก่อนละกัน
ก็ขอบคุณแม่ๆแฟนๆทุกคนนะคะทั้งของน้องแล้วก็ของมิวเลเน่นะคะขอบคุณที่เทรนมาตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP ล่าสุดนี้แล้วก็เมื่อเช้าก็เห็นเริ่มเทรนกันเหมือนกัน
อืม
ขอบคุณที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณที่รักน้องรักมิวรักเลเน่นะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่คอย support พวกเราทั้งหมดมาตั้งแต่ ต้นจนถึงตอนนี้ก็ EP สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคำ ติชมทุกๆคำแบบคือสังเกตว่าทุกคนที่แบบ ที่ชมใน Twitter หรือทุกคนที่แบบ message มาคือคำชมของทุกคนคือแบบ จริงใจมากอะแล้วแบบยาวมากทุกคนคือแบบวิเคราะห์แล้วแบบชมรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นของแบบจินนี่ของเจน่าของเราของมิวทุกคนคือแบบ วิเคราะห์ว่าแบบพวกแบบเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราแบบสิ่งที่อยากจะขอบคุณมากๆคือขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความรักที่พวกเราใส่เข้าไปพวกเราทุกคนเลยรวมทั้งทีมงานด้วยรวมทั้งผู้จัดด้วยพี่นกผู้กำกับด้วยขอบคุณมากๆ ที่รู้สึกสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปค่ะ
ค่ะ เจน่า
อ๋อหนู <laughs> เอ่มก็ต้องขอบคุณแฟนๆค่ะ ขอบคุณ ทั้ง เจ๊ว่าสิ่งอย่างแรกที่แบบ ขอบคุณทุกคนที่อ่านนิยายมาก่อนหน้านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ได้อ่านนิยายพิษรักอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนที่จะเป็นซีรีส์เรื่องนี้เป็นนิยายก่อนใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ได้รู้จักพิษรัก แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รอตั้งแต่ที่เราแบบมันขึ้นโปสเตอร์แบบยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะเป็นคนเล่นเรื่องเนี้ย ที่แบบตามหานักแสดงหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่รอ เอ้าก็ใช่ไงเขาขึ้นนี่ว่าแบบสเกลใช่ปะ
เออเออ
เออ แล้วก็ขอบคุณที่รอว่าใครจะเป็นคนเล่น คือจนถึงตอนเนี้ยมันคือ last episode แล้วอะจำนวนของคนที่เข้ามาดูมีทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนๆคลับของเราที่เข้ามาเป็นแฟนคลับของเรานึกออกไหมคะ คือมันก็แบบสะสมจำนวนคนรักคนชอบขึ้นมาเรื่อยๆ ตามระยะเวลาของเรา จนตอนเนี้ย เรามีแฟนคลับ ที่ได้นั่งเต็มภาวาลัยแล้วอะ
เออ
นึกออกไหมคะ คือก็ยังมีบางส่วนที่กดบัตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยรู้สึกว่า มันเติบโตขึ้นมากๆจากวันแรกที่เจเห็น จากวันแรกที่เราไปบวงสรวงกันใช่ไหม
บวงสรวงกัน
อันนั้นก็เป็นแฟนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยก็เหมือนขยายวงแบบมีคนรู้จักเรามากขึ้นจะว่ามาทั้งแบบจากคนที่เจอพี่จินนี่ก่อนเจอพี่เน่เจอพี่มิว เจอเจอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะเราสี่คนเนี่ย
แล้วก็เจอเจก่อนด้วย
แฟนๆคลับทุกคนน่ะกลับกลายเป็นครอบครัวเดียวกันก็คือครอบครัวพิษรัก จะว่ามันเลยทำให้ตรงเนี้ยมันเลยเหมือนแบบ เพิ่ม scope ที่ใหญ่ขึ้นแต่ทุกคนก็รอติดตาม แล้วจบตอนเนี้ยทุกคนก็ยังถามถึงว่า เอ้ยซีรีส์เรื่องใหม่จะมีตอนไหนแล้วก็แบบกิจกรรมต่อไปจะคืออะไรหรือแบบโปรเจกต์ถัดไปคืออะไรอะไรเงี้ยตรงนี้เจ๊ก็รู้สึกว่า มันเลยมีแรงที่จะแบบ คือแบบมีคนรอผลงานเราแล้วอะแล้วก็ขอบคุณทุกคำแบบติชมเลยค่ะถึงแม้จะอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่จะไปงานอะจะเจอรอยยิ้มและแบบความ happy ของทุกคนมาโดยตลอดทุกคนก็จะแบบจีน่าจีน่าสู้ๆนะอะไรเงี้ยคือเจจะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์แต่เจจะแบบเจจะสนุกกับแฟนคลับที่มาหาเจซะมากกว่าถ้าเกิดทุกคนสังเกตเจจะไม่ค่อยเป็นแบบ เจจะไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลสักเท่าไหร่แต่ว่าในชีวิตจริงอะถ้าเกิดใครมาเจอเจหรือว่าใครแบบผ่านได้คุยกับเจอะไรเงี้ยทุกคนสังเกตดิเจเหมือน hyper อะคือแบบพอเจเจอทุกคนอะมันเลยแบบดีใจที่ได้เจอทุกคนเพราะว่าเจไม่ค่อยเป็นแบบ social girl ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็ เจก็ได้เห็นทุกคนจากตาเนื้ออะไรเงี้ยนึกออกไหม ด้วยแบบที่ผ่านมาเจก็แบบ ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรอะมีแฟนคลับทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะที่ MBK ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบโอ้ คือแบบจำนวนคนแบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะมันเลยแบบโอ้ นี่แบบนี่จะเป็นใคร
<laughs> เธอเป็นนางเอกไงเป็นดาราแล้วไง
นี่เราเป็นใคร ก็นั่นแหละค่ะคือ หนูก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าจะแบบโอ้แบบ ก็อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือจะไม่รู้สึกงั้นคือจะยังแบบตกใจทุกครั้งที่เจอแฟนคลับเยอะๆแล้วก็ยังตกใจทุกครั้งที่แบบ มีคนรอติดตามผลงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ขอบคุณค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกงานหน้าๆ และเจก็สัญญาว่ามันจะมีแน่นอนค่ะ
อ่ะ อ่ะพี่จินนี่
ค่ะก็พี่ๆแล้วก็น้องก็พูดแทนไปหมดแล้วเนาะก็อย่างแรกเลยก็หนูอยากจะขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ก็คืออะไรก็ตามเลยที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องพิษรักขึ้นมาค่ะหนูรู้สึกว่ามันคือโชคดีที่สุดในชีวิตของหนูที่หนูได้เกิดมาแล้วหนูได้เจอกับทุกๆคนจากครอบครัวเราที่แบบเล็กมากๆในวันแรกตอนนี้มันก็ขยายใหญ่มาแบบเต็มภาวะลัยอะ
เล็ก เล็กมากแต่ใจทุกคนใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ แบบว่าตอนแรกอาจจะมีหนึ่งแล้วก็เพิ่มมาเป็นสองสามสี่แล้วก็ค่อยๆขยายมากขึ้นค่ะ แต่หนูก็ดีใจที่แบบ คนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกอ่ะเขาก็ยังเดินกับเรามาจนถึงทุกวันนี้ มันเลยเป็นอะไรที่ทำให้หนูกับน้องแล้วก็พี่ๆทุกคนอ่ะรู้สึกใจฟูมาก เรารู้สึกว่า เราผูกพันกันแล้วครอบครัวของเรามันขยายใหญ่มากขึ้น แล้วหนูก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าอ่ะหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้ในโรงภาวลัยที่แบบที่นั่งเป็นพันกว่าที่ แล้วมันก็เต็มเร็วมากๆ หนูก็ยังคิดว่าแบบหนูอ่ะเป็นเด็กธรรมดาอยู่เลย แบบเราก็เป็นคนธรรมดาแต่เฮ้ยมันมีคนแบบอยากมารอเจอเรา มีคนคอยส่งกำลังใจให้เรา หนูก็รู้สึกแบบ thankful มากๆค่ะ ไม่ว่าเวลาเราจะไปทำงานอะไรอ่ะ
ใช่
จะมีคนคอยเชียร์ทั้งทีมหน้าจอทั้งทีมหน้างาน แล้วก็หนูรู้สึกว่าบนถนนเส้นเนี้ย หนูไม่ได้เดินคนเดียว หนูมีเจน่า หนูมีพี่เน่ หนูมีพี่มิว และที่สำคัญคือหนูมีทุกๆคน ซึ่งเธออย่า
อะไรล่ะอ๋อขอโทษขอโทษอ๋อ
<laughs> เธอแผดเรา เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ใช่ ก็มันมีทุกๆคนแหละค่ะ ก็เลยทำให้หนูอ่ะรู้สึกอยากที่จะเดินต่อไป แล้วก็อย่างที่น้องบอกแหละค่ะ ก็คือเหมือนทุกๆคนก็ยังรอผลงานต่อๆไปของเราใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกดีใจที่ เอ้ยเรามีคนรอแล้วว่าแบบ เอ้ยเราจะทำอะไรต่อไปหรือเราจะเติบโตไปในเส้นทางนี้ยังไง ก็ พวกเราก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะขอบคุณสำหรับ
พอจะเห็นเส้นทางแล้วค่ะ
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเส้นทางใกล้ๆนี้วันนี้ถ้ายอดเมื่อว่า EP 9มันก็ทะลุ600,000โพสต์ไปแล้วเนอะถ้าวันนี้มันแบบทะลุ
ค่ะ
1M อย่างเงี้ย มันจะมีอะไรไหมแบบ อัดฉีดหน่อยไหม
ไม่วันนี้จะให้ของขวัญก่อน
ใช่
1M เลย
โอ
เอ
คือ
้
อ
ใช่
ป่าเนาะ
แล้วถ้ามัน 1M ล่ะ
ร้องไห้รออะไร
อัดฉีดหน่อยไหมล่ะ
ไม่
อาชีพเหรอ
1M จะมีโชว์อะไรหรือเปล่า
หนูอะมีอะไรพิเศษมาให้ แต่ว่าถึงไม่ถึง 1M ถึงมันจะไม่ถึง 1M อ่ะ หนูก็จะทำอยู่ดี ก็รอนะคะ
เออ อยากไปดูหน้าเจน่า
มีอะไร
ไม่มีหรอกพูดไปก่อน
อ่า
เออ
ค่ะหนูก็มีเหมือนกันงั้นอ่ะ
อ่ะ โอเค พูดไปก่อน
มีอะไร มีอะไร
เอาก็พูดไปก่อน
อ๋อ
โอเคได้
เราเลยคู่กันได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ
insert
นิ่งแค่ไหนคะ
นิ่งแต่โพสได้ค่ะ
เออ แล้วหายใจอยู่ลูกเออ
นั้นกล้องนี้ก่อนนะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสามอีกรูปนึงนะคะโอเคค่ะ อ่ะขอกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะ ขอโพสหน่อยสิ โพสท่าหน่อยสิ โพสท่าหน่อยสิเอ
โพสเหรอ
เราจะทางเดียวกันให้ได้ไหมเนี่ย
อเอานี้นะ อ่ะกล้องอื่นต่อเลยจ้า
อ่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะ
ได้แล้ว กล้องนี้นะคะ ชิบหาย 1 2 3 1 2 3โอเคค่ะ
จินนี่เจน่า MewNe ขอกล้องนี้ก่อน เอากล้องนี้ครับโอเคได้
ห้องไหน
ก็ขอกล้องนี้ก่อนขอกล้องนี้ก่อน
เรียกให้พี่ใหม่หน่อย
นี่นี่นี่
กล้องเรียก
ขอกล้องนี้ค่ะ
ข้างหลังได้เลยครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรียกให้
อ่ะกล้องนั้นจ้ะกล้องนั้นอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือ นั่นแหละจิกไปจิกไป
โอเค
เออ
อ่ะงั้น
อันนี้ที่
สวัสดีค่ะ
Pop Circle ใช่ไหมคะ
เออ เบาเบาค่ะ ก่อนเลยอ่ะ โอเค
ข้างหลังค่ะข้างหลังนะข้างหลังนะ
แล้วก็กล้องนี้จ้ะกล้องหลังตรงกลางค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวขอจินนี่เจน่าฝั่งนี้ พี่มิวพี่เน่ฝั่งนั้นนะคะอาถ่ายรูป
ค่ะ